ตอนแรกคือลูกชายติดจากญาติที่เลี้ยงดูให้ครับ ช่วงแรกมาที่โรงพยาบาลเด็ก อันนี้คือ แม่เขาเป็นคนดูก่อนครับ ช่วง 2 วันแรก เพราะแม่เขาติดเหมือนกัน ผมเนี่ยอยู่ที่โรงแรม แม่ดูได้ประมาณสัก 2 วันนะครับ แม่ก็อาการหนัก ก็เลยต้องแยกตัวไปที่โรงพยาบาลอื่น เพราะว่าโรงพยาบาลเด็กเขาดูแลผู้ใหญ่ไม่ได้ ผมก็เลยต้องดูต่ออีกประมาณ 12 วันครับ น้องยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วก็ต้องคอยเล่นกับเขาด้วยครับ คอยอุ้ม คอยอาบน้ำอะไรเงี้ยทำความสะอาดตัวเขาตลอด ให้นมด้วยป้อนยาด้วยครับ หนักมาก ร่วมๆ 2 อาทิตย์ได้ครับ ดีใจครับ เพราะว่าถือว่า ผมก็เสี่ยงสูงมาก ถือว่าอยู่ด้วยกันเลย มันก็ไม่น่าจะรอดเอาจริงๆอะครับ เพราะว่าน้องก็ไม่ได้ใส่แมส แล้วผมก็ใส่แมสตลอดก็ไม่ไหว ก็คือที่บ้านผมติดทั้งหมด 16 คน อยากจะขอบคุณโครงการนี้นะครับ เพราะว่าทำให้ผมรู้สึกโชคดีมากเลยที่มี ทำให้ผมไม่ติด แล้วก็อยากจะให้มันมีอีกเยอะๆครับ